สวัสดีค่ะนะคะ พ้อกันกับพี่วีอังกฤษชีวิตบ้านๆอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาชมบรรยากาศกับพี่วีเนาะค่ะเนาะ ในคอกไก่ <laughs> เป็นบรรยากาศบ้านๆนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้อากาศเช้าๆ ยามนี้เนาะค่ะเนาะ เขามาแวะเบิ่งไก่ของเฮานะคะเนาะ นะคะ อ้าว <laughs> รบกวนเขาเนาะค่ะเนาะ เขากำลังออกไข่อยู่นะคะ โอ้ย เบิ่งเนี่ยค่ะ <laughs> มีฮังตั้งหลายฮังนะคะ แต่ว่าก็ขี่คอกันเลยนะคะ นี่ บรามานะคะ บลูบรามานะคะ ขี่คอกันอยู่ในคอกเดียวกัน ในฮังเดียวกันค่ะ เขากำลังกกไข่นะคะ ออกไข่อยู่นะคะ ก็สิเป็นภาพบรรยากาศแตกต่างกันกับตอนบ่ายเนาะค่ะเนาะ นะคะ เพราะว่าตอนบ่ายนะเป็นช่วงที่เขาออกจากคอกนะคะ ออกหากินเนี่ยออกมาแล้ว โอเคนะคะ